ไปจ่ายตลาดสดตุรกีปลายปี
ใน
2025 บานาน่าและอารีสวีทนิดนึงก่อนออกจากบ้านด้วย
กับ แอบ
รีบไปกันเถอะครับพี่กล้วยมันก็จะค่ำแล้ว
นี่ แล้วเป็นเพราะใครล่ะเพราะว่าต้องรออารีฟเลิกงานก่อนไงถึงจะไปได้ปี
ก็ ปี
2026 พี่กล้วยไม่ขออะไรมากขอแค่ได้ไปจ่ายตลาดคนเดียวสักครั้งก็พอละ
ขอ
ฝันไปเถอะครับ
ไม่นะ พอพูดถึงปีหน้าบานาน่าก็มีอัปเดตค่าแรงขั้นต่ำของตุรกีปี
ค่ะ
2026 ตอนนี้ก็ได้อัพขึ้นเป็น
ตอน
28,075 ลีลาหรือตีเป็นเงินไทยก็คือ
หรือ
24,495 บาทต่อเดือนไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อค่าแรงเพิ่มค่าครองชีพอื่นๆก็จะค่อยๆอัพเพิ่มขึ้นเหมือนกันแล้วจะขึ้นเพื่อโอเคเดี๋ยวมาดูราคาผักกันเลยดีกว่าว่าจะเพิ่มขึ้นบ้างไหมร้านแรกที่เราจะมาซื้อก็คือร้านผักใบเขียว
ใน ค่า แล้วจะขึ้น โอเค ร้าน
สวัสดียินดีต้อนรับครับ Welcome ครับพี่สาว
เวล
สวัสดีจ้า เอาผักสลัดไหมพี่ก่อนเลย1หัวราคา
รา
20 ลีราหรือว่า 15 บาทถูกอยู่นะเนี่ย
ก็
แล้วก็ใบโรสแมรี่ด้วยมาละ 30 ลีราหรือว่า
ไม่
22 บาทจะเอาไปใส่ตอนทอดเนื้อสเต็กกินดีกว่ากลิ่นจะได้หอมๆเอาใบพาสลีย์ด้วยมาละ 20 ลีราหรือว่า
เดี๋ยว กลิ่น มา
15 บาท ต้นหอมพี่ยังไม่เอานะเพราะว่าพ่อปู่พี่ให้มาเยอะเลยกล้วยคิดว่าตัวกล้วยน่ะกินผักได้หมดทุกชนิด
เพราะ ไม่
แต่แค่ไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไรกินแค่นั้นที่เป็นหัวหัวสีเขียวสีแดงสีดำสีขาวแบบนี้เอาไปทำอะไรกินดีคะทุกคนรู้จักแค่หัวไชเท้าที่เอาไปทำน้ำซุปทำเมนูต้มต่างๆ
ผัก เอา กล้วย
แต่มีคนบอกว่าหัวไชเท้าสามารถเอาไปทำส้มตำได้คล้ายๆกับหัวโคลาบี้เลยก็เลยซื้อมา1กิโลในราคา
ได้ กล้วย ใน
50 ลีราหรือว่า 37 บาทเจอกันส้มตำหัวไชเท้าแครอทก็หมดพอดีเอาให้พี่ด้วยจ้ะ1กิโลแครอทราคาน่ารักมากเลยอะกิโลละแค่
บาท แค เอา แค กิโล
30 ลีราหรือว่า 22 บาทเองเรามากันค่ำผักก็เลยเหลือน้อยผักปวยเล้งก็ใกล้จะหมดก็น่าจะเหลือพอสำหรับ1กิโลปวยเล้งราคา
เรา ผัก เด็ก ผัก
50 ลีราหรือว่า 37 บาทชั่งมาให้พี่เลยจ้าโอเคพี่เอาแค่นี้แหละคิดตังค์มาให้พี่ได้เลยทั้งหมดที่กล้วยซื้อในร้านผักใบเขียวก็จะรวมเป็นราคา
บาท โอ ผัก
200 ลีราหรือว่า 146 บาทราคาก็ใช้ได้
บาท
bye bye ครับพี่สาวมาอุดหนุนผมใหม่นะครับ
ได้อยู่แล้วจ้าร้านแรกผ่านไปราคาผักก็ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่น่าจะเริ่มขึ้นปีหน้าเป็นต้นไปแน่เลยดูร้านมันฝรั่งกับหัวหอมกันดีกว่าราคาหัวหอมก็ถือว่าถูกนะเพราะว่า5กิโลก็แค่100ลีราหรือว่า73
น่า ไป รา เพราะ
บาทเองแต่กล้วยจะเอาแค่กิโลเดียวพอเพราะว่ากินไม่เยอะส่วนมันฝรั่งก็ขายราคาเดียวกันก็คือ5กิโลร้อยมันฝรั่งน่ะเรากินเยอะก็เลยเอา3กิโลค่ะรวม2อย่างก็เป็น80ลีราหรือว่า58
เด็ก เพราะ แต่ กล้วย ค่ะ
บาทโอ้ราคาดีนะเนี่ยจ่ายตังเอาของใส่รถเข็นแล้วก็ไปร้านอื่นต่อได้ไปต่อร้านขายปลาไหมล่ะอารีฟ
โอ้ จ่าย ไป
ไม่ไปครับ
อาริฟบอกว่าร้านขายปลาในตลาดนะขายแพงรอไปซื้อที่ห้างคาฟูดีกว่า
เดี๋ยว ใช่ค่ะ
ถึงบานาน่าจะชอบพ่อค้าร้านขายปลาแค่ไหนแต่ราคาเขาก็แพงจริงๆนะอาริฟพูดถูกเศรษฐกิจแบบนี้ขอ
ไหน เสร็จ
save money ไว้ก่อนก็แล้วกันโอเคต่อไปร้านผักหลากสีวันนี้บานาน่าจะมาซื้อพริกหยวก
โอ
สวัสดีครับพี่สาว วันนี้รับผักอะไรดีครับ
พี่เอาพริกหยวกยาว3สีละครึ่งกิโลจ้ะน้องพ่อค้าหยวกก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการทำอาหารของคนตุรกีเป็นอย่างมาก
สี พริก
แล้วพริกหยวกตุรกีก็คือดี
เวอร์
ทั้งสดทั้งกรอบคุณภาพคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆถุงไม้พี่ด้วยจ้ะพี่จะเลือกพริกหยวกกลมใส่ถุงอาริฟอยากจะกินเมนูพริกหยวกยัดไส้ข้าวอีกแล้วค่ะแต่กล้วยจะเลือกไปไม่ถึงกิโลหรอกไปสัก
คุณ เอา ค่ะ อา ค่ะ เอา
7-8 ลูกก็พอแค่ใส่ในหม้อให้เต็มพริกหยวกไม่ล้มก็พอละเอาแค่นี้ก็น่าจะใช้ได้พริกหยวกกลมเนี่ยกิโลละ60ลีลาหรือว่า44บาทน้องพ่อค้าก็เอาไปชั่งให้เลมอนถุงเนี้ยราคาถุงละ40ลีลาหรือว่า30บาทเอาไปด้วยจ้า1ถุงแล้วก็มะเขือเทศลูกเล็ก1กิโลราคา70ลีลาหรือว่า51บาทมะเขือเทศลูกใหญ่1กิโลด้วยราคา60ลีลาหรือว่า44บาทส่วนแตงกวาราคากิโลละ50ลีลาหรือว่า37บาทตอนแรกอาริฟบอกว่าจะเลือกใส่ถุงให้พี่กล้วยเองพออาริฟได้ยินพี่กล้วยบอกว่าต้องเลือกถึง2กิโลอาริฟก็ยื่นถุงมาให้พี่กล้วยเลือกเองซะงานเอาไปเยอะๆหน่อยเพราะว่ากล้วยจะเอาไปทำซูชิให้โจเซฟแล้วก็เอาไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆสะใภ้ตุรกีด้วยเรียบร้อยจ้าพี่เอาแค่นี้แหละคิดตังค์มาให้พวกพี่ได้เลยทั้งหมดก็จะรวมเป็น280ลีลาหรือว่า204บาทพอซื้อเสร็จแล้วก็เอาถุงผักใส่รถเข็นแค่นี้ก็เต็มซะแล้วแต่เราก็ต้องไปต่อเพราะว่าของยังไม่ครบต่อไปร้านขายไข่ไก่เจ้าประจำ
พอ ละ พริก บาท ให้ บาท แล้ว รา บาท รา รา บาท แต่ อา ต้อง เพราะ เรียบ พวก ทั้ง เห็น แต่ เพราะ
สวัสดีจ้าน้องสาว
สวัสดีค่ะพี่พ่อค้า
เอาสองแผงเหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะวันนี้จะเอา3แผงพอดีว่าจะเอาไปทำซูชิต้องใช้เยอะเอาไข่ไก่สีขาวเหมือนเดิมนะคะ3แพ็ค45ใบในราคา330ลีลาหรือว่า241บาทอาริฟจ่ายตังไป340 ค้าทอนคืนมาแบงค์
พอ ก็เลย เอา ไข่ หรือ อา พ่อ
10
บายบายจ้าน้องสาว
กล้วยมาสะดุดตาร้านขายเห็ดร้านนี้ว่าเขามีเห็ดแชมปิญองไซส์ใหญ่ด้วยกล้วยไม่เคยเห็นเห็ดแชมปิญองไซส์ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยอะราคากิโลละ130ลีลาหรือว่า95บาทถือว่าราคาไม่แพงเอาครึ่งกิโลนะจ๊ะน้องพ่อค้าจ่ายตังไปเลยจ้ะอารีของใส่รถเข็นแล้วก็ไปต่อได้วันนี้กล้วยตามหาผักชีรากกุดไม่เจอเลยสักร้านเจอแต่ร้านที่ตัดรากออกหมดแบบนี้กล้วยก็เลยต้องจำใจซื้อกับพ่อค้าคนนี้ค่ะแต่พ่อค้าก็หล่อด้วยไม่ใช่อะไรผักชีมาละ20ลีลาหรือว่า15บาทพ่อค้าตุรกีมีแต่คนหล่อๆหล่อไม่พอแถมน่ารักอัธยาศัยดีอีกด้วยอะดูสิบายจ้า
เพราะ ซึ่ง รา ก็ งั้น จ่าย เอา วัน เจอ ค่ะ ค่ะ ผัก เพราะ คือ บ๊าย อุ๊ย
เร็วๆรีบไปเดี๋ยวอาริฟเห็นไปร้านแผ่นแป้งยุบค่าของพ่อค้าหน้านิ่ง
ต่อ เอ้า
พ่อค้าหายไปไหนทำไมให้น้องคนนี้มาขายแทนอ๋อนั่นไงพ่อค้านั่งพักอยู่ข้างๆสงสัยแกคงเหนื่อยล่ะให้แกนั่งพักไปก่อนก็จะมาซื้อแผ่นแป้ง5แผ่นในราคา50ลีลาหรือว่า37บาทค่ะ
ทำ อ๋อ ส่ง เกิน อุ๊ย
เหลือบไปเห็นร้านข้างๆมีกระเทียมขายด้วยพอดีแหละกระเทียมหมดพอดีกล้วยเลือกกองนี้ขายกิโลละ400ลีลาแต่กล้วยก็เลือกเอาแค่4หัวพ่อค้าชั่งแล้วได้ราคา95ลีลาหรือว่า70บาทโอ้โห
ก็ ไข่ ให้ โอ้
แพงมาก ที่ไทยแพงแบบนี้ไหมคะ โอเคค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันได้ สำหรับปีใหม่ปีนี้อาริฟได้หยุดงาน 11 วัน เดี๋ยวพวกเราจะพากันไปฉลองปีใหม่กับพ่อปู่แม่ย่า แล้วก็กับเพื่อนๆสะใภ้ตุรกีด้วย ตอนนี้หนาวมากเลยค่ะ ดึกๆ อากาศก็เริ่มจะติดลบแล้ว ที่ไทยก็คงจะฉลองปีใหม่ครึกครื้นไม่ต่างกัน สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ FC ของบานาน่าแล้วก็อาริฟมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา แล้วเจอกันใหม่ปีหน้า บ๊ายบายค่ะทุกคน รักนะ love love จุ๊บจุ๊บ